ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็น EP สุดท้ายสำหรับเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของตัวอย่างการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ ว่าเราเนี่ยหรือมนุษย์ทุกคนบนโลกเนี่ยสามารถถูกละเมิดจากอะไรได้บ้างนะครับ และตัวอย่างไหนเป็นการละเมิดแบบใดนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับเขาบอกว่าประชาชนถูกละเมิดโดยสิทธิจากภาครัฐนะครับ เช่นปัญหาหนี้สินเกษตรกร เช่นการเป็นหนี้ของธกส.การเป็นหนี้จากการทำการเกษตร การคิดดอกเบี้ยนะครับ แบบนี้ ปัญหาการทุจริต นะครับ เช่นการทุจริตการสร้างถนน การสร้างโรงเรียน สิ่งสาธารณูปโภคอะไรพวกนี้นะครับ สร้างอาคาร โรงเรียน บ่อน้ำสิ่งเหล่านี้นะครับ เราเรียกว่าการถูกละเมิดจากภาครัฐ เพราะอะไรครับ เพราะพวกนี้เขาเอางบมาลงให้เราก็จริง แต่ว่าเขาไม่นำงบตรงนั้นมาทำให้เราหรือทำให้เราเนี่ย ก็ทำแบบว่าขอไปทีผ่านๆไม่ได้จริงจังนะครับ แบบเนี้ย หรือว่า พอใช้งานจริงแล้วใช้งานไม่ได้ ใช้งานแล้วไม่เกิดประโยชน์อย่างนี้นะครับ เราเรียกว่าการ ละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยภาครัฐนะครับ สองประชาชนถูกละเมิด จากมนุษย์ด้วยกันเอง เช่นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ การข่มขืน การฉกชิงวิ่งราวอย่างนี้นะครับ การลวนลามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเป็นเรียกว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ปัญหาการล่วงละเมิดทางทรัพย์สิน เช่น การขโมย การปล้น การชิงทรัพย์ การขู่กรรโชก บางคนขู่ว่าจะปล่อยคลิปอย่างเงี้ย บางคนขู่ว่าจะทำร้ายให้ถึงชีวิตถ้าไม่ยอมให้สิ่งของหรือว่าให้เงินหรือให้สิ่งที่เขาต้องการนะครับ และที่สำคัญก็คือการค้ามนุษย์ การค้ามนุษย์ก็จะเป็นปัญหาใหญ่เลย นั่นก็คือปัญหาการค้า โสเภณีนะครับ นี่เลยครับ การค้ามนุษย์นะครับ เอาเด็กไปเป็นขอทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ ซึ่งคนเหล่านี้พอเขาจะเอาคนเหล่านี้ไปปล่อยตามจุดต่างๆ พอปล่อยเสร็จแล้วปุ๊บ ตอนเย็นเขาก็จะมารับกลับนะครับ พอเขามารับกลับปุ๊บ เขาก็จะมาดูว่าอะไร เขาจะเอาเงินที่ขอทานได้มารวมกันนะครับ เขาก็เลี้ยงดูแต่ถามว่า เงินเหล่านี้ที่เงินที่ได้มาเนี่ยเป็นเงินที่มันสกปรกเป็นเงินที่เราตั้งใจบริจาคเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ซื้อของกินของใช้แต่รายกลายเป็นว่า นะครับ จะมีคนบางกลุ่มนะครับ เอาความมีน้ำใจของคนไทยนะครับ หรือเอา สิ่งที่เรา มีความเป็นเพื่อนมนุษย์เนี่ยมาทำในทางที่ผิดนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องรณรงค์ครับว่าถ้าเกิดเจอเราคนเหล่านี้เราอย่าไปบริจาคอย่าไปให้เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นการทำให้คนอีกกลุ่มนึงเนี่ยมีกินมีใช้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นการค้ามนุษย์นะครับ ตามซ่องตามผับ นะ ส่วนประเทศไทยเนี่ยก็จะมีเรื่องของการค้ามนุษย์หรือโสเภณีค่อนข้างสูงนะครับ นี่เลย นะครับถือว่าสูงมากนะครับ นะครับ การละเมิดสิทธิเด็กนะครับอย่างนี้ เด็กบางคนโอเคบ้านยากจนต้องต่อยมวยเพื่อหาอะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วถ้าดูกันตาม สิทธิเนี่ยก็ไม่ควรไปทำอย่างนั้นนะครับเด็กเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเรียนมีสิทธิ์ที่จะรับ การอบรมสั่งสอนอะไรพวกนี้กันว่ากันไปนะครับนะ นะครับต่อมาสิทธิต้องมาคู่กับหน้าที่นะครับเมื่อเราตระหนักและหวงแหนซึ่งสิทธิ์ของตัวเราแล้วนะครับเราเองเมื่อได้รับสิทธิ์แล้วก็ไม่ควรที่จะลืมหน้าที่ของเรานะครับคำว่าหน้าที่ของเราคืออะไรเช่นนักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือ พ่อแม่มีหน้าที่ทำงานดูแลลูกดูแลครอบครัวนะครับครูมีหน้าที่สอนหนังสือตำรวจ มีหน้าที่ไล่จับผู้ร้ายขโมยขโจรนะครับเราเรียกว่าเป็นสิ่งที่เรา มากับคำว่าสิทธิ์นะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกครับนักเรียน ก็คงจะเห็นด้วยกับคำว่าใจเขาใจเรานะครับก็คือเขารู้สึกยังไงเราก็ควรจะรู้สึกอย่างนั้นเช่นเขาสงสารเราเราก็ควรสงสารเขาเราหิวเขาก็หิวเหมือนกันเราง่วงเขาก็ง่วงเหมือนกันอย่างเงี้ยใจเขาใจเรานะครับ เป็นการทำความเข้าใจกับความรู้สึกของผู้อื่นซึ่งจะทำให้สังคมเราเนี่ยเกิดความเห็นอกเห็นใจกัน นะครับเมื่อเกิดความเห็นอกเห็นใจกันก็ไม่อยากจะทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับซึ่งสุดท้ายมันก็ทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นนะครับเรียกว่าใจเขาใจเรานึกถึงใจเขานึกถึงใจเราวันหนึ่งเขาง่วงเราก็ต้องง่วงเหมือนกันวันหนึ่งเขาหิวเราก็ต้องหิวเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับนะ สิทธิที่ต้องมาคู่กับหน้าที่นะครับ ทีนี้มาดูครับสิทธิขั้นพื้นฐานของหลายๆกลุ่มนะครับอย่างเช่นเกษตรกรนะครับเขาบอกว่ามีสิทธิ์ในปัจจัยการผลิตเช่นมีสิทธิ์ในที่ดินของเขามีสิทธิ์ในแหล่งน้ำมีสิทธิ์ที่จะซื้อเมล็ดพันธุ์ มีสิทธิ์ที่จะซื้อหมู เป็ดไก่วัวอะไรมาเลี้ยงนะครับมีสิทธิ์ที่จะนำสัตว์นำพืชผักผลผลิตไปขายอย่างเงี้ยนะครับสิทธิ์ในการกำหนดราคาผลผลิตนะครับผลผลิตแพงผลผลิตถูกปลูกได้มากปลูกได้น้อยปลูกยากปลูกง่ายนะครับ สิทธิ์ในการรับรู้ข่าวสารข้อมูลเช่น การส่งออกประเทศไหนที่ต้องการสินค้าอะไรการแปรรูปนะครับตลาดที่ไปขาย นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าการรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับ สิทธิ์ในการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเช่นราคากลางราคาข้าวราคายางเนี่ยนะครับเกษตรกรเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในการกำหนดราคาก็ได้หรือว่ามีส่วนร่วมในการตัดสินใจก็ได้นะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายแล้วเรื่องของราคาเนี่ยก็จะเป็นไปตามกลไกของตลาดเช่น สินค้ามีความต้องการสูงนะครับ นะฮะ สินค้ามีความต้องการสูงแต่ผลผลิตมีน้อยราคาก็จะแพงแต่ถ้าเกิดผลผลิตมีเยอะราคา คนต้องการน้อยราคาก็จะถูกอย่างเช่นพวกผลไม้ผักทั้งหลายเนี่ยนะครับนะ ต่อมาครับสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กนะครับ เด็กต้องมีชีวิตรอด นะครับ ไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์ใดก็แล้วแต่นะครับ เด็ก สามารถมีสิทธิในชีวิตของเขาได้นะครับ มีสิทธิการปกป้องคุ้มครองนะครับ อาจจะจากกฎหมาย อาจจะจาก พ่อแม่ผู้ปกครองของเราก็ดี หรือจากตัวเราเองก็ดีนะครับ สิทธิในการพัฒนาอย่างเช่น การเรียนการอ่านออกเขียนได้นะครับ การพูดภาษาอังกฤษ การมีทักษะต่างๆ เช่นการขับรถ นะครับทักษะในการเล่นใช้เทคโนโลยี ทักษะในการ วาดเขียนทักษะในการร้องเพลงนี่นะครับ เราเรียกว่าการพัฒนาตนเองนะครับ และสิทธิในการมีส่วนร่วมก็คือการมีส่วนร่วมในการเมืองการปกครอง มีสิทธิในการเลือกตั้ง มีสิทธิในการออกเสียง มีสิทธิในการ เสียภาษี สิทธิในการได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิทธิในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะครับเราเรียกว่าการมีส่วนร่วมนะครับ ทีนี้มาดูของผู้หญิงกันบ้างครับ ผู้หญิงนะครับก็จะมีสิทธิในการเมืองการปกครองเพราะอะไรครับเพราะค่านิยมของคนไทยเนี่ยนะครับและรวมถึงหลาย ๆ ที่ในโลกเนี่ยมีค่านิยมที่บอกว่าคนไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ชาวต่างชาติหลาย ๆ ประเทศนะครับโดยเฉพาะยุคโบราณเนี่ยนะครับเขาจะมองว่าผู้หญิงเนี่ย เป็นเหมือนกับช้างเท้าหลังนะครับส่วนผู้ชายเป็นเหมือนช้างเท้าหน้า เพราะฉะนั้นสิทธิของสตรีบางกลุ่มก็จะถูกกดขี่เอาไว้นะครับ หรือถูกตีกรอบเอาไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการเมืองการปกครองอย่างเงี้ยแต่สมัยนี้หมดแล้วครับ สมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเท่าเทียมกันหมด ผู้หญิงสามารถเล่นการเมืองได้ สามารถเป็นนายกได้ สามารถเข้ามาบริหารงานของประเทศได้นะครับ การประกอบอาชีพนอกบ้าน นะครับ ผู้หญิงสามารถทำได้เดี๋ยวนี้ประเทศไทยแทบจะไม่มีใครอยู่บ้านเป็นแม่บ้านแล้วครับ น้อยมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำงานกันทั้งนั้น เพราะอะไรครับ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของการ เขาเรียกอะไรนะ ยุคของการทำมาหากินนะครับ บางคนมีลูกมีเต้าก็ต้องดิ้นรนหาเงินมาเลี้ยงลูกนะครับ หรือเพื่อชีวิตความอยู่ดีขึ้นไหนจะค่าบ้านค่ารถค่าคอนโดค่า ผ่อนมือถือค่านี่โน่นนั่นค่ากินค่าไฟค่าน้ำนะครับบางทีผู้ชายทำคนเดียวเนี่ยมันไม่พอนะครับ สิทธิ์ในการทำหน้าที่ตามธรรมชาติเช่นการเป็นแม่การมีลูกการให้นมลูกได้ การปกป้องลูกการพาลูกไปฉีดวัคซีนนะครับเนี่ยคือสิ่งที่เราสามารถทำได้ สิทธิ์ในการตัดสินใจนะครับ การมีอำนาจต่อรองผู้หญิงสามารถทำได้ เมื่อก่อนต้องผ่านผู้ชายมั่งละหรือต้องให้ผู้ชายตัดสินใจมั่งละแต่นี้ผู้หญิงสามารถทำได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอหรือมีความจำเป็นต้อง ให้คนอื่นมาทำแทนนะครับ นี่เสริมนะครับ ส่วนที่เราดูข่าวนะครับ ที่ว่า กลุ่มนักรบตาลีบันได้บุกยึดกรุงคาบูประเทศอัฟกานิสถานทำไมผู้หญิงถือหลายๆคนถึงอยากหนีนอกประเทศ ต้องพูดอย่างนี้ครับ ตาลีบันเนี่ยเขาเป็นพวก pure Islamic หรือเป็นกลุ่มคนที่เชื่อในเรื่องของศาสนาอิสลามอย่างเคร่งนะครับสายเคร่ง เพราะฉะนั้น ศาสนาอิสลามเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดกับผู้หญิง เพราะฉะนั้นผู้หญิงหลายๆคนจึง เขาเรียกว่าอะไรไม่อยากให้กลุ่มตาลิบันเนี่ยเข้ามาปกครองประเทศเนื่องจาก เขาบอกว่า ผู้หญิงจะถูกกดขี่ค่อนข้างเยอะอย่างเช่น จะไม่ได้รับการศึกษานะครับจะไม่ได้รับ โอกาสในสังคมนะครับ ผู้หญิงจะต้องอยู่แต่บ้านนะครับ ห้ามออกไปไหนห้ามออกไปเที่ยวห้ามทำงาน ห้ามนี่โน่นนั่นสารพัดนะครับ ต้องแต่งกายมิดชิด เห็นแต่ลูกตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเรียกว่าสิทธิของผู้หญิงเนี่ยก็จะถูกลิดรอนไป เพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ หรือเป็นผลหนึ่งที่มาจากสงครามนะครับ กลไกการป้องกันการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับหนึ่งเลยคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ในสังคมโลกนะครับ ว่าด้วยเรื่องของสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะครับหรือ UN นะครับสองการคุ้มครองสิทธิโดยกฎสังคมนะครับ ก็มาจากรัฐธรรมนูญ กฎหมายนโยบายของรัฐนะครับ แล้วก็อันที่สามครับ การคุ้มครองสิทธิโดยกฎศีลธรรม เช่น การมีน้ำใจ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ การมีเบญจศีลเบญจธรรม การมีโอวาทสามการมีฆราวาสธรรม หรือมีอริยสัจสี่พูดง่ายๆใช้กฎของ กฎศีลธรรม หรือกฎของศาสนาเข้ามานะครับ การคุ้มครองโดยกฎหมาย เช่น กฎหมายแรงงานนะครับ กฎหมายการคุ้มครองผู้บริโภค กฎหมายเด็กนะครับ กฎหมายเยาวชนอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ การคุ้มครองโดยศีลธรรมก็อย่างเช่น การปฏิบัติตามศีล5ข้อนะครับ ก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับ ปฏิบัติตามหลักพรหมวิหาร4ก็คือหลักการ อยู่ด้วยกันในสังคมนะครับ ก่อให้เกิดกุศลกรรมบท10นะครับ เช่นกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3นะครับ หรือมงคล38ประการที่ทำให้ชีวิตนั้น มีความสุขความเจริญนะครับมาดูเลยมงคล38ประการ เช่นการเลี้ยงดูบุตรนะครับ พ่อแม่ต้องทำหน้าที่เลี้ยงดูบุตรให้ดีนะครับ บุตรได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเด็กหรือสิทธิของเด็กนะครับ มงคลที่13ก็คือการสงเคราะห์ภรรยาสามีนะครับ ภรรยาและสามีก็ทำหน้าที่ที่ดีต่อกันนะครับ ไม่มีชู้ไม่นอกใจ นะครับ ไม่ว่าร้ายไม่นินทากันนะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันนะครับ ผู้หญิงก็ได้รับการคุ้มครองจากสตรีจากสิทธิของสตรีและเด็กนะครับนะอย่างนี้ ทีนี้สุดท้ายครับ ถ้าเกิดเราถูกละเมิดมันสิทธิมนุษยชนจะทำอย่างไรหนึ่งเลยครับร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่ครูพูดไปนะครับปวีณา หงสกุลก็ดีกระจกเงาก็ดีนะครับหรือมูลนิธิต่างๆที่คอยช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชนนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภานะครับศาลปกครองนะครับสำนักรับเรื่องราวร้องทุกข์ของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เพื่อขอให้คุ้มครองสิทธิมนุษยชนตามกฎหมายนะครับนะ อันนี้นะครับก็จบเรื่องของ สิทธิมนุษยชนกันและหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่าไงนะ ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลุยทำแบบฝึกหัดเพื่อเก็บคะแนนนะครับอ่ะวันนี้ยาวหน่อยแต่ขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับและเดี๋ยวเจอกันคาบถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ